นะจะพาไปลุยบะหมี่ขวัญใจคนจนนะฮะร้านนี้บอกเลยว่าโคตรอร่อยและให้โคตรเยอะ บะหมี่จัมโบ้60 บาทดูดิ โคตรเยอะแล้วนี่ฮะของตากล้องผม กินให้หมดนะ เป็น EP ที่รู้สึกว่า โคตรคุ้มอ่ะเข้ากับอะไรตรงไหนอ่ะดูดิครับ โอ้โห โคตรดี
แล้วเอาของผมไปไหนผักผมทำเกี๊ยว
ตากล้องผมบอกว่าไม่หมดแน่นอน ต้องแบ่งมาด้วยโอ้โห คืออย่างเยอะเยอะจริงๆโอ้โห ดูดินี่ก็เลยบะหมี่ตาตองนะฮะบะหมี่นี่ก็บอกเหมือนบะหมี่จับกังคือให้โคตรเยอะเยอะจริงๆแบบล้นชามเลยนี่แบบนี้เอาลองดูลองดูโอ้โห เต็มๆแน่นๆและนี่คือบะหมี่เส้นสดที่ทางร้านทำเองนะฮะวันนึงทำเยอะมากๆโอ้โหเพียบเลย
นี่เขาคอยอยู่ไหมถ้าไม่คอยจะได้ข้ามก่อน
และนี่นะฮะคือราคาค่าเสียหายของร้านนี้นะฮะจะมีธรรมดาพิเศษและจัมโบ้นะฮะมาตอนโควิดเลยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ ใส่จัมโบ้เลยฮะ โคตรคุ้ม ดูดิ โคตรเยอะ ใหญ่มาก ห่อล้นเลยล้นห่อล้นห่อ โอ้จัมโบ้จริงๆอ่ะ เต็มน้ำเลย
ไอ้ ที่จัมโบ้นี้ ที่มันเกิดจัมโบ้ได้เพราะผมช่วยโควิดนะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าเขาใจดีเขาซื้อไปแจกคนตอนที่เป็นโควิดเยอะๆผมก็ว่าไหนๆเขาก็แจกแล้วผมก็เลยโปะไป2
อ๋อ
ชาม
โอ้โห
มันก็เลยกลายเป็นจัมโบ้
เป็นจัมโบ้ขึ้นมามีที่มาของจัมโบ้สุดยอดเลย
ก็บางคนก็คือเหมือนโดนจ้างออกโดนอะไรออกแบบนี้ค่ะก็เลย
อ๋อพ่อก็เลยเหมือนกับเป็นการช่วยคนไปในตัวด้วยเลย
ก็มื้อนึงก็เขาสั่ง60เขากินได้3 มื้อ
ใช่พ่อ โห
ก็เลยหยุดไม่ได้เพราะว่าลูกค้าพอรู้จักมันก็เลยเป็นจัมโบ้มาเรื่อยๆ
นี่คือที่มาของจัมโบ้นะฮะตอนโควิดรอบแรกก็คือคนเขามาสั่งแล้วคนก็ตกงานด้วยอะไรด้วยพ่อเลยทำให้แบบพิเศษจัมโบ้60 บาทเนี่ยเท่ากับพิเศษ2ห่อเลยเขาซื้อไป60
พิเศษ
บาทเขากินได้3มื้อนี่คือสิ่งที่พ่อทำอยู่และนี่คือที่มาของจัมโบ้นะฮะว่ามันจัมโบ้สมชื่อขนาดนี้ และนี่ฮะในชามจัมโบ้ ส่วนประกอบเยอะมาก สุดๆคือบอกเลยว่าโคตรคุ้มจริงครับอันนี้มาของผมมาลุยกัน
อันนี้ให้เฮีย
มาเราปรุงเลย แสมส้มเป็นแห้งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปมีน้ำซุปให้ทีหลัง
เดี๋ยวผมแยกน้ำให้ลูกค้านะครับ
ได้ครับ แล้วก็นี่พลิกลงไปเลยเพราะว่ามันเป็นจัมโบ้นะฮะมันเต็มชามแบบนี้ ไม่สามารถจะกินได้แบบมีน้ำได้เพราะมันเต็มชามเลยเราไปลุยดีกว่าครับสุดยอดจัมโบ้ นี่เรียกว่าบะหมี่จัมโบ้นะฮะชามนี้60 บาทคือแบบ โอ้โห อภิมหากาพย์มากคือเยอะจริงๆมันจะเริ่มกินไงให้มันหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเขาขายแบบ อย่างที่บอกพ่อบอกเลยว่าช่วงโควิดเนี่ยคนเขาลำบากเยอะแล้วมีคนก็ซื้อบะหมี่พ่อไปแจกด้วยพ่อร่วมทำบุญในการทำเป็นการที่ทำบะหมี่จัมโบ้แบบนี้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะฮะ
สั่งเกี๊ยวให้หนึ่งด้วยนะเกี๊ยวหมูหนึ่งแล้วก็หมี่เกี๊ยวหนึ่ง
ในโควิดรอบแรก โอ้โห เฮ้ย
ธรรมดา
ร้านนี้สุดยอดมากเลยครับ
แล้วก็ต่อจัมโบ้14แล้วที่เขายืนมีอะไรไหม
เส้นบะหมี่กรุบมาก เป็นบะหมี่ทำเองด้วย มาเรามาลุยยาวๆเลยดีกว่าซัดให้เรียบเลยลุยครับ โอ้ บะหมี่ดีมาก นี่หมูแดง โอ้ลุยครับ นี่เส้นสดแล้วซุปคือดีมาก
แกเอาหมี่นี่ออกอีก ไม่ตะกร้า
เยอะ โคตรเยอะ ลุยครับ คุ้มมากแล้วพริกโคตรเผ็ดเลยโคตรจริงคือปากลุยต่อครับ แล้วเกี๊ยวตัวอ้วนๆเลยอ่ะไม่ใช่เล็กๆดูดิ โอ้โหจุกๆ เดี๋ยวผมให้เยอะมากเลยครับ โอ้ บอกจริงด้วย โอ้เลยฮะ โอ้โหกว่าจะเคลียร์เส้นหมดได้ สุดยอดมากเลยครับ เกี๊ยวเกือบ10 ตัวนะฮะเกี๊ยวมี8 ตัวนะเยอะ แบบมาก เยอะจริงนะครับ เส้นแบบเส้นยังหนึบอะฮะ จริงโอ้โห ดู ไม่ใช่ธรรมดาแล้วดูเครื่องครับ ดูเครื่องต่างๆเขานี่เส้นแบบอย่างเยอะนะฮะแล้วดูเครื่อง โอ้โหเฮ้ยจะบอกว่า บะหมี่เส้นสดโคตรอร่อยเลย เส้นเขากรุบกรอบมาก แล้วพริกนี่ โคตรเผ็ด และชามนี้นะฮะขอใส่น้ำเป็นขลุกขลิกแล้วกันให้กินง่ายๆหน่อย นี่ยืมน้ำมาด้วยมาเอาน้ำหน่อยฮะใส่มา ทำเป็นน้ำเลยอย่างนี้เอา คราวนี้เป็นบะหมี่น้ำ ดูดิ นี่คือแบ่งมา อีกครึ่งหนึ่งนะฮะ เส้นอย่างเดียวชิมน้ำก่อนเลยน้ำก็ดีมาก อย่างเด็ด โอ้โห เส้นสดๆลุยครับ
แห้งนะครับ
อร่อยมากครับ อร่อยเลย ป้าทำดีมากผมชอบมากเลยสุดยอดมากครับ โอ้โห เด็ดมากครับ ลุยครับ ดีมากครับ โอ้โห เส้นดีกรุบกรอบให้ดูเหงื่อ พริกโคตรเผ็ดจะอร่อยมากๆเลยครับ
แป๊บหนึ่งนะเนี่ยไม่มีเกี๊ยวนะลองเกี๊ยวก็
เลยครับ ได้ครับแห้งนะครับ เมื่อ เอา โอ้โห เผ็ดไม่เผ็ดให้ดูดูเหงื่อลุยครับ มันมีกระต้อนะฮะ แล้วใส่กระแทงมาให้มันที่คนมาตำโคตรคุ้มอร่อยมากสุดยอดจริงเดี๋ยวใจบุญมากเดี๋ยว โหแม่น่ารักมากเลยแม่ขายราคานี้แล้วดูแม่ปั้นเกี๊ยว
โอ้โห อ๋อ
แล้วเกี๊ยวแม่อร่อยมากด้วยดูหมูของแม่ดิครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหนี่คุณแม่สวยเรานั่งปั้นอยู่ข้างหลัง
สวยไปหมดใช่ไหมลูกเดี๋ยว
โอ้โหสวยสวยสวยอยู่ครบสวยอยู่ครบครับแม่
คอย